ครับผมสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดอีกหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำในลีกยูโรปาลีกนะครับคู่ระหว่าง เอ็น เค มูล่าศูนย์ห้าเจ้าบ้านนะครับพบกับซันกิลิสทีมเยือนครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งพอดีนะครับเรามาดูฟอร์มทีมเจ้าบ้านอย่างมูล่ากันก่อนนะครับ ทีมมูล่านั้นนำทีมโดยกุนซืออันเต้ซิมูซ่านะครับ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเปิดบ้านเจ้าให้กับบาโวไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับความพร้อมของทีมนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่ครบนะครับแล้วเรามาดูสิบนัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับ สิบนัดล่าสุดของพวกเขานั้น ชนะสองครับเสมอสี่แพ้สี่เกมครับแล้วเรามาดูสูงแรกของพวกเขากันบ้างนะครับ สูงแรกสิบนัดหลังสุดนะครับมีทั้งหมดแปด เกมนะครับและมีแค่สองเกมเท่านั้นที่เสมอศูนย์ศูนย์นะครับ โอเคครับแล้วเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับอย่างซันกิลิสครับทีมเยือนซันกิลิส นำทีมโดยกุนซือวลาดิเมียร์ครับเซฟลินนะครับวลาดิเมียร์เซฟลินนะครับนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับเฟเรนวารอสไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ สำหรับความพร้อมของทีมนี้นะครับน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาโก้นะครับแบ็คขวาวัยยี่สิบแปดปีครับซึ่งเจ็บอยู่ครับแต่จะมีแนวรุกอย่างฟรานซิสโยซิปและอูโก้เป็นสามประสานงานคอยล่าประตูนะครับ แล้วเรามาดูสิบนัดล่าสุดของพวกเขากันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุดชนะหกเกมครับ เสมอแค่สองเกมครับแพ้แค่สองเกมครับเท่ากับเสมอเลยนะครับแล้วเรามาดูสกอร์สูงของพวกเขากันบ้างนะครับสิบนัดล่าสุด มีแค่สองเกมเท่านั้นครับที่เสมอศูนย์ศูนย์นอกนั้นแปดเกมครับมีสกอร์ครึ่งแรกทุกเกมครับ ฟันธงครับบิ๊กจอร์เลือกกดสูงแรกในราคาครึ่งควบลูกนะครับครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ สุดท้ายนี้บิ๊กจอร์ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ของบิ๊กจอร์นะครับกลุ่ม วี พี มีหลายกลุ่มมากครับ มีการแนะนำบอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่าครับมีทุกอย่างครับ ตลอดเกือบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ กลุ่มของบิ๊กจอร์แอดไลน์เข้ามาเลยแอดไลน์หาบิ๊กจอร์ได้เลยนะครับแอดไลน์บิ๊กจอร์เข้ากลุ่มฟรีนะครับไลน์บิ๊กจอร์ก็ J O S S underscore แปดสิบแปดนะครับ แอดไลน์มาหาบิ๊กจอร์ได้เลยครับและเดือนนี้นะครับบิ๊กจอร์เว็บที่บิ๊กจอร์เล่นนะครับมีโปรครับคืนยอดเสียให้ทุกวันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบิ๊กจอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ